ความคืบหน้าคดีกองสลากพลัสเนี่ยนะครับตำรวจปคบนำน็อตกองสลากพลัสพร้อมสำนวนวันนี้ส่งอัยการแล้วนะครับพิจารณาสั่งฟ้องขายสลากเกินราคากว่า สี่พัน คน ส่วนน็อตปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาพร้อมตั้งข้อสังเกตด้วยเอ๊ะทำไมคดีนี้ตำรวจทำงานไวๆเนาะเออนะครับตำรวจเนี่ยฮะหอบหลักฐานเนี่ยนะครับเอกสารการสั่งฟ้องนายพันธวัฒน์นาควิสุทธิ์หรือว่าน็อตกองสลากพลัสในข้อหาร่วมกันเสนอขายหรือว่าขายสลากกินแบ่งรัฐบาลมาให้อัยการคดีพิเศษฝ่ายคดีศาลแขวงหนึ่งพิจารณาจำนวนทั้งหมดเจ็ดแฟ้มครับหรือประมาณ สองพันห้าร้อย หน้าหลังเจ้าหน้าที่สืบสวนหาพยานหลักฐานทั่วประเทศพบว่าบริษัทลอตเตอรี่ออนไลน์จำกัดขายสลากรัฐบาลเกินราคามีการโอนเงินผ่านบัญชีธนาคารกสิกรไทยจำนวน สี่พันสองร้อยสิบสี่ รายเบื้องต้นตำรวจแจ้งสองข้อหาครับคือจำหน่ายสลากเกินราคาและจำหน่ายสลากให้กับบุคคลที่อายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีซึ่งมีผู้เสียหายให้ความร่วมมือมอบหลักฐานที่สามารถดำเนินการทางคดีได้ทั้งหมด สามร้อยแปดสิบสี่ รายโดยน็อตปฏิเสธทุกข้อกล่าวหานะครับวันนี้น็อตใช้เวลา สิบห้า นาทีครับรายงานตัวแล้วก็รอนัดฟังคำสั่งคดีจากนั้นให้สัมภาษณ์สั้นๆว่ายังคงปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาโดยมั่นใจว่าลูกค้าทุกคนที่ซื้อผ่านแพลตฟอร์มรู้และเต็มใจเรื่องค่าบริการพร้อมทั้งตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะทำไมตำรวจถึงทำคดีความของตนเองเร็วนักทั้งที่มีมากกว่า สี่พัน คดีใช้เวลารวบรวมสอบปากคำส่งสำนวนให้อัยการภายในหนึ่งเดือนครับเออนะฮะส่วนคดีที่ตนเองถูกแอบอ้างชื่อนั้นยังไม่มีความคืบหน้าเลยเชิญฟังเสียงของน็อตกองสลากพลัสครับ
ก็เรื่องคดีผมก็ต้องปฏิเสธนะครับ ก็ต้องดูว่าพยานหลักฐานที่ได้มาเนี่ยได้มาอย่างยังไง อย่างข้อมูลลูกค้าผมเนี่ยได้มาอย่างถูกต้องหรือเปล่า แต่ลูกค้าผมรู้ทุกคนว่ามีค่าบริการ อันนี้ก็ต้องต่อสู้กันไป สี่พัน กว่าคดีที่ทำวันนี้ ใช้เวลาทำกันแป๊บเดียว เดือนกว่าๆเรื่องถึงอัยการแล้ว แต่ มิจฉาชีพที่ใช้ชื่อผมหลอกเงินคนเดือนละหลายๆล้านเนี่ย ทั้งกล่องสุ่มกองสลากพลัด ทั้งพันธวัฒน์นาควิสุทธ์เนี่ยหลอกกันเต็ม Facebook เนี่ย ยังไม่มีการจับดำเนินคดีสักคดีเลยครับ
ครับฟังทางตำรวจบ้างนะครับพันตำรวจเอกไกรวิทย์แสนทวีสุขผู้กำกับการหนึ่งกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคระบุว่าถึงแม้ที่ผ่านมาน็อตจะยืนยันว่าไม่ได้ขายเกินราคานะครับแต่เป็นเงินค่าดำเนินการถือเป็นข้อต่อสู้ของผู้ถูกกล่าวหาแต่หากตามกฎหมายแล้วเนี่ยไม่สามารถจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลในลักษณะดังกล่าวได้นั่นเองครับ
ข่าวช่อง แปด ครบเครื่องเคียงข้าง